จ้า นี่ก็คือหม่ำของแม่ไหย่น้อยที่เฮ็ดเองนะคะ หม่ำหมูปรุงรสครบเครื่องนะคะ ตามสไตล์ของแม่ไหย่น้อย เดี๋ยวเฮาก็ไปเฮ็ดกินกันนะคะ ว่ามันเฮ็ดออกมาแล้วหน้าตาสิเป็นจั่งใดนะคะ เห็นบ่คะ ดูใกล้ๆ น่ากินไหมเอ่ย น่ากินเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาไปเฮ็ดกินกันเลยจ้า เห็นบ่คะ นี่หน้าตาของหม่ำนะคะ หลังจากแม่น้อยตากไว้ครบ 2 มื้อแล้วก็เอามาอบนะคะ ผู้ใดบ่อบสิทอดก็ได้นะคะ ไม่อบจะย่างจะทอดก็ได้ แม่น้อยใช้วิธีอบเอานะคะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งหน้าตาหลังจากอบเสร็จนะคะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ อบเสร็จแล้วนะคะ ก็เอามาหั่นมานี่ อบมาใหม่ๆ ร้อนๆ น่ากินไหมจ๊ะ เดี๋ยวจะหั่นให้ดูนะจ๊ะ เฮาเฮ็ดแบบนี้ สูตรของแม่ไหย่น้อยนี่ เฮาบ่ต้องไปแล่นหาพริกนะคะ บ่จำเป็นต้องวิ่งหาพริกหาเครื่องอะไรอีก เฮาเฮ็ดเสร็จเฮาก็กินได้เลยนะคะ อบเสร็จเฮาก็หาข้าวหาน้ำมากิน จบเรียบร้อย เพราะว่าเฮาบ่ต้องไปหาพริก เพราะว่าอันนี้มันครบเครื่องอยู่แล้วนะคะ นี่คือหม่ำครบเครื่องเลยของเฮานะคะ เฮาเฮ็ดไปแล้วเรียบร้อย มีแต่ตะกิน มันมีพริก มันมีหอม มันมีกระเทียม มันหอมน่ากินแล้ว เฮาก็บ่จำเป็นจะต้องไปแล่นหาพริกหาหยังอีกนะคะ มันก็จะครบรส ปิ้งย่างอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา สบาย เนี่ย น่ากินบ่ ข้างในสุกหอม คันเฮาใส่ตับหลายๆ มันจะแข็ง แข็งหลายมันก็จะบ่น่ากินนะคะ มันแข็งมันก็สิแน่นไป มันก็บ่แซ่บนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะยับให้เบิ่งนะคะ นี่จ้ะ หม่ำของเฮานะคะ หน้าตาน่ากินบ่คะ หม่ำ เห็นบ่ข้างใน สวยน่ากินหรือเปล่า หอมแน่นอนค่ะ กินกับข้าวฮ้อนๆ นะคะ น้องก็ไปเฮ็ดเบิ่ง สำหรับวิธีการเฮ็ดหม่ำหมูใส่ตับ ปรุงรสครบเครื่องของแม่ไหย่น้อยได้ลงไปแล้วนะคะ อันนี้มารีวิวให้เบิ่งซื่อๆ นะคะ ด้วยรักจากใจจ้า รักๆ จุ๊บๆ